ไพศาลครับ
สองหนึ่งไป
เฮิมเฮิมแล้ว
ตึงตึงแล้ว
เฮ้ ผ่าทาเสียที่นะครับผม
โอ้
สำหรับสอไพศาลครับสร้างบ่อเล่นนะครับอ่ะ รอลุ้นกันไปนะครับ
เออ
มันจบแล้วแฟรงค์
การเดินทาง
เฮ้
ไปบ่ถึงดวง บังไฟบางนี้แจ้งพี่แจ้งน้องเบิ้งเลขสองร้อยห้าสิบนี่แหละพี่น้อง
สองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ
ผ่านทาเสียที่สำหรับทีมงานสอไพศาลทำดีที่สุดแล้วนะครับ
พาทาเสียที่แล้ว สอไพศาลครับทำดีที่สุดแล้วมันจบแล้วแฟรงค์
เอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งป่าก่อนตั้งไป
กรรมการโต๊ะเปนะครับลำดาบคือกันนะครับว่าเป็นลำดาบตะบังไฟนะครับ
รอเวลาจริงสำหรับทีมงานสอไพศาลคุยกันบังไม้เลยนะครับ
รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับผมสำหรับอาจารย์สร้างนะครับผมพาทาเสียที่บังนี้แล้วบังนาแก้โตไหมนะครับ ตามลงมาตึม
ตึง เวลาสองร้อยห้าสิบห้า
สองร้อยห้าสิบห้าขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
อาบังต่อไป